สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มงคลกิตติ์เผย ผลถกกมธ.ทหาร สภา ปม10ตำรวจโทหญิงโหด บอกเจ้ากรมอึกอักตอบไม่ชัด10โทหญิงลาออกเมื่อไหร่แน่ เหตุเงินเดือนเข้าบัญชี หลังวันยื่นลาออกต่ออีก2 เดือน ลั่นหมึกปากกาแห้งหรือยัง พร้อมแนะทหารตำรวจเปิดสอบข้าราชการใช้ข้อเขียนล้วนๆตัดสอบสัมภาษณ์ สกัดคอร์รัปชัน ดักคอวุฒิสภา หลังขอเอกสารเพิ่ม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่าง หรือชมวิดีโอต่อกดลิงก์ที่ท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบ 1 กันยายน 2565 ที่รัฐสภา นายมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ สส.บัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ในฐานะโฆษกกรรมาธิการ กมธ.การทหาร สภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะกรรมาธิการทหาร กรณีตรวจสอบประเด็น 10 ตำรวจโทหญิง กรศศิบัวแย้ม อดีตผู้บังคับหมู่กองกำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจสันติบาล 1 ปัจจุบันช่วยข้าราชการกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้า ซึ่งเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำทารุณกรรมอดีตทหาร ว่าจากการชี้แจงของกอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้ามี 2 ประเด็น คือกรณีของ10ตำรวจโทหญิงกรศศิและกรณี10โทหญิงปัทมาสิริรัตน์อดีตทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งการบรรจุเข้ารับราชการตำรวจของ10ตำรวจโทหญิงกรศศิเกิดขึ้นในปี 2560 คงต้องไปคำนวณกันเองว่าในปีนั้นใครเป็นผบ.ตร.โดยเท่าที่ทราบจะมีคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์ ดังนั้นกมธ.คงต้องขอเรียกขอดูเอกสารการสอบสัมภาษณ์ดังกล่าวเพิ่มเติม และหลังจากบรรจุแล้วเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ได้ย้ายไปช่วยราชการที่กอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าด้วยความสมัครใจ แต่ปรากฏว่าไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขทางหน่วยจึงได้เรียกเงินคืนสิทธิประโยชน์ในส่วนของเบี้ยเสี่ยงภัยในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ประมาณ 110,000 บาท แสดงว่าเจ้าตัวไม่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่จริง โดยต้นสังกัดคือตำรวจสันติบาลต้องมีหนังสือชี้แจงเรื่องการไปช่วยราชการ เพราะถือว่ามีการรับเงินเดือนซ้ำซ้อน นายมงคลกิตติ์กล่าวต่อว่า ส่วนกรณีของสิบโทหญิงปัทมาบรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนฝีมือช่างทหาร เป็นพนักงานธุรการ จากนั้นในปี 62 คณะกรรมาธิการวุฒิสภาได้เรียกให้ไปช่วยราชการทันที โดยทำหนังสือ2ครั้ง ทั้งในปี 2562 และปี 2563 ระบุจนกว่าการช่วยราชการจะสิ้นสุด ซึ่งยังต่อเนื่องถึงปัจจุบันโดยกรรมาธิการได้ขอหนังสือเพิ่มเติมไปว่าหนังสือดังกล่าวที่ขอช่วยราชการมีลักษณะเป็นแบบใด จึงสอบถามไปยังกองบัญชาการกองทัพไทยว่าการบรรจุแต่งตั้งคัดเลือกสิบโทหญิงปัทมาที่โรงเรียนช่างฝีมือทหารก็สามารถตรวจสอบได้เพราะอยู่ภายใต้สังกัดของบัญชาการกองทัพไทยโดยปี 2561 พลเอกธานชัยยัน ศรีสุวรรณ เป็นผบ.ทสส.โดยกรรมาธิการขอข้อมูลเพิ่มเติมว่าคณะกรรมการที่สอบสัมภาษณ์ครั้งนั้นมีกี่คนและเปิดรับสมัครจำนวนเท่าใด มีเงื่อนไขใด รวมทั้งข้อคิดเห็นเหตุผลว่าทำไมถึงรับสิบโทหญิงปัทมา อีกทั้งต้องตรวจสอบว่าคณะกรรมาธิการวุฒิสภามีการออกเงินเดือนในระหว่างปฏิบัติช่วยราชการหรือไม่ เพราะปกติการขอตัวช่วยราชการทางต้นสังกัดต้องมีหนังสืออนุมัติ เพราะต้นสังกัดเดิมยังต้องจ่ายเงินเดือน จึงต้องดูการเกษียณหนังสือเป็นอย่างไร และกรรมาธิการได้ถามถึงสาเหตุที่ลาออกจากราชการ โดยเจ้ากรมกำลังพล กองบัญชาการกองทัพไทย ชี้แจงว่ามีการยื่นลาออกตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 65 และอนุมัติวันที่ 11 สิงหาคม 65 ตนจึงถามว่าเอกสารดังกล่าวมีการทำย้อนหลังหรือไม่ โดยทางกรรมาธิการได้ขอภาพวงจรปิดและขอตรวจสอบเอกสารลายเซ็นจริงว่ามีการเซ็นมาแล้วกี่วัน มีการเซ็นย้อนหลังหรือไม่ ซึ่งทางเจ้ากรมมีอาการอึกอักตอบไม่ชัดเจนเท่าไหร่ และขอส่งข้อมูลให้กรรมาธิการในสัปดาห์ถัดไป นายมงคลกิตติ์กล่าวอีกว่าทางกรรมาธิการได้ให้ข้อเสนอแนะไปยังกองบัญชาการกองทัพไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าการบรรจุแต่งตั้งข้าราชการที่จบปริญญาตรีหากเป็นไปได้ขอให้ยกเลิกการสอบสัมภาษณ์ทั้งหมดโดยขอให้เป็นการสอบข้อเขียนล้วนๆเหมือนการสอบเข้าชั้นมัธยมปีที่ 1 และมัธยมปีที่ 4 เพื่อไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติเพราะการสอบคัดเลือกปกติจะมีการสอบคุณวุฒิและการสอบสัมภาษณ์ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนายทั้งหมดจึงเป็นการสกัดการคอร์รัปชันในการฝากได้ระดับหนึ่งนอกจากนี้กอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าให้ข้อมูลว่าปัจจุบันมีอัตรากำลังจรซึ่งเป็นการช่วยราชการจากส่วนต่างๆ 54,100 นายโดยแยกเป็นทหาร 29,000 นาย ตำรวจ 15,000 นาย และพลเรือนประมาณ 9,000 นาย โดยตนขอให้ตรวจสอบว่าอัตราดังกล่าวมีการปฏิบัติราชการจริงจำนวนเท่าใด และมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่สามารถปฏิบัติงานได้จริง เอาชื่อมาไว้เฉยๆ เพื่อกินเงินเดือน โดยทางตัวแทนกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าแจ้งว่าต้องใช้เวลาตรวจสอบ เพราะมีจำนวนเป็นจำนวนมากทั้งนี้กรรมาธิการได้เสนอแนะข้อเสนอแก้ปัญหาระยะยาว คือการเปิดให้สอบข้อเขียน 100% แต่การสอบทุจริตต้องมีการสอบเพิ่มเติมทั้งการสอบบรรจุแต่งตั้งของทั้งคู่ โดยตรวจสอบจากคณะกรรมการลับที่สอบสัมภาษณ์และอดีตผบ.หน่วยต้นสังกัดของทั้งสองคนว่าณวันนั้นมีการโทรศัพท์มาฝากกันหรือไม่ หรือมีการเข้าไปโดยระเบียบปกติ โดยเฉพาะอดีตผบ.ทสส.สมัยนั้นได้รับโทรศัพท์จากใครหรือไม่ เพราะท่านก็เป็นสนช.ด้วย ซึ่งรายละเอียดบางอย่างตนไม่สามารถเปิดเผยตอนนี้ได้ เพราะต้องมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง เนื่องจากเราได้ซักถามแบบตรงๆ หากให้สัมภาษณ์ออกไปอาจโดนข้อหาหมิ่นประมาทได้ เพราะในห้องกรรมาธิการมีเอกสิทธิ์คุ้มครอง แต่นอกห้องไม่มี ขณะนี้การชี้แจงของผู้เกี่ยวข้องมีความขัดแย้งบางประเด็น เช่น เมื่อสมัครไปราชการ แต่การตรวจสอบคุณสมบัติยังไม่เสร็จ กลับจ่ายเงินเดือนไปแล้ว โดยทางทหารมีอาการอึกอักมาก อีกทั้งใบลาออกยังงงว่าสิบโทหญิงปัทมาได้รับเงินเดือนถึงเดือนสิงหาคม แต่บอกว่าลาออกตั้งแต่เดือนพฤษภาคม แล้วยังบอกว่าจะเรียกเงินเดือนคืนอีก2 เดือน ผมจึงสงสัยว่าตกลงเป็นอย่างไรกันแน่ ตกลงน้ำหมึกมันแห้งหรือยัง อย่างไรก็ตามทางกรรมาธิการทหารได้ขอเอกสารเพิ่มเติมจากทางวุฒิสภา แต่เขาจะให้หรือไม่เป็นอีกเรื่อง เพราะคนละอำนาจกัน ก็แล้วแต่เขาหากเขามีสำนึกก็คงจะให้ ถ้าไม่มีลับลมคมในอะไร แต่ถ้ามีลับลมคมในอาจดึงเอกสารให้อาทิตย์ละใบ กลัวว่ากว่าจะได้เอกสารครบก็ยุบสภาพอดี ถือเป็นเทคนิคในการดึงหน่วง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะระบบราชการก็เป็นแบบนี้ ช่วยกันปกปิดความผิด ทำดีก็ช่วยกันโฆษณา ทำชั่วก็ช่วยกันปกปิด นายมงคลกิตติ์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์